สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทาง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามต่อตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่อโหนะครับ โค้งสุดท้ายคุณพ่อโหก็จะมีแนวทางให้เลขตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันด้วยครับเด้อเพื่อตัวเลขของพ่อโหอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เด็กนอนมากเลยเด้อเนี่ยเพราะธรรมดาเนี่ย
ไม่ นอนมาอ่านแล้ว
ครับ
เฮ็ดจังไดมันก็นอนมา
ครับ
เลขสองตัวนี่ซิ่งกันออกละ ตัวหนึ่งสิเป็นบนตัวหนึ่งสิเป็นล่างมันมาอันนั้นอยู่แล้วสองอย่างอยู่แล้วนี่
ครับ มั่นใจได้บ่พองวดนี้
โยก็ว่ามันมันเติบอยู่แล้ว
ครับ เพราะอากาศหนาวนะพอเนาะใส่เสื้อกันหนาวอย่างดี อากาศหนาวๆเลยครับภาคอีสานช่วงนี้ฝนจะตก มีทั้งสองแนวบ่พอทั้งบนทั้งล่างบางวดนี้ให้ทั้งสองอย่างเลย
นี่ทั้งสองนั่นแหละ
ครับ แต่ส่วนมากพอจะให้แนวทางบนเนาะแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ ล่างมันกับเขาอยู่พอก็เลยจะเอาไปเป็นแนวทางให้นะครับ
อืมเป็นแนวสร้างนั่นแหละ
ปกติพ่อโหก็จะให้แนวทางบนอย่างเดียวนะครับสำหรับงวดนี้โชคดีนะครับพ่อโหเพิ่นเฮ็ดแนวทางล่างให้พร้อม
มันหลายตัวแล้วมัน
พอให้จักชุดเนาะงวดนี้เนาะ
คือหลายสุดเลย
ครับให้เลือกเอานะพอเนาะ
เท่านี้ละ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อาหารชุดนะ
สุดสุดบนนี่ห้า สุดล่างนี่หนึ่งสองสามสี่
ครับ
สามตัวสุดล่างนี่
ครับ
ห้าสามห้าสี่ห้าหก
ครับ เป็นแนวทางของพ่อโหนะครับประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ อ่ะพออะไรไม่แน่ตัวใดแน่แนวทางบนเรียกวิ่งเรียกเมื่อยมักตัวใดพ่อ
ทั้งบน เด็กวิ่ง
ครับ
วิ่งหก
วิ่งหกเด่นหก
อ่ะล่องหา
เด่นหกรองห้านะครับ
นี่สองตัวนี้มันสิซิ่งกันมาหลดเลย
ครับโอ้จะเบียดกันมากเลยป่ะครับสองตัว
ตัวขันหกมาบนตัวนี้ก็มาล่างกันตัวนี้มาล่างตัวนี้ก็มาบนนะนะ
ครับ ครับ
เหรียญมันมีอยู่สองอย่างนี่
ครับ เอาจับคู่แล้วพ่อบนตัวใดแน่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
หกสาม
หกสาม
บอกไปแล้วละตัวนี้มันต้องออกอีกขันมันอันนั้น
มันสิออกอีก
แล้วก็หกสี่
หกสี่
สิบสามตัวสุดท้าย
กับหนึ่งสาม ป่ะเด็กตัวนี้จะมาแปลกกว่าโมแท้
แปลกว่ามันมันมา
ครับ
กับความฝัน
โอ้
มันถึงมาพอตอนนั้นละตัวนี้
ครับ ครับโอ้เด็กมากับความฝันหนึ่งสามเนี่ย เป็นแนวทางบนของคุณพ่อนะครับเด่นหกรองห้านะครับคุณพ่อเป็นจับปูให้นะครับจะมีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่และหนึ่งสามนะครับ ห้านี่พอโหบนเน่นแต่ว่ามันอาจจะ มาคือกันกับเป็นเป็นได้ ผามากกับที่มาหาหนึ่งหาสองหาสามหาสี่ นะครับเนาะประมาณนี้
เอา ราคานี่เอาสามตัว เอาสามคู่
อ๋อ ครับ อันนี้เป็น
หาสาม
เป็นแนวทางบนคือทางล่างพ่อ
ข้างล่างตัวนี้ต้องข้างล่าง
อ๋อครับครับครับ
หาสามหาสี่หาหก
แสดงว่าเด็กหานี่เด่นล่างเนาะครับเนาะเอาเอาไหมครับเอาล่างทีนี้ เด่นห้าแม่นบ่พ่อ
อืม
อ่ะซ้ายวิ่งซ้ายหลุดนะครับ วิ่งได้เลยนะครับห้า มาจากเปอร์เซ็นต์พ่อ
ลอยนี่ละยาวไล่ไล่
<laughs> อร่อยนี่นะครับเนาะ <laughs> หลายๆปฏิวัติเกินเนาะพ่อ
หาสาม จับกูให้
ครับ มีห้าสาม
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าหก
ห้าหก มาแรงแค่เด็กตัวนี้ห้าหก
พอ
สามสามชุดป่ะพ่อ สามชุดเนาะ
สามสุด
เอาแค่นี้น้อยๆแค่นๆอ่ะเป็นแนวทางวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ หกเจ็ดนะครับ อ่ะเป็นแนวทางของคุณพ่อโหนะครับ ปกติก็บ่เคยผ่านนะพ่อเนาะ
อยู่ มามันบ่เคยผ่านกับผ่านอยู่ได้แล้วมัน
บอกครับ
ศูนย์เก่าวังหัน
ครับ
เพิ่นนี่นำแต่
ครับ
นำไม่เอาลัง นี่ยังพอยังจะไปฝัดบนตัวเดียวหลดมันเนี่ย
เป๊ะเลยเนาะครับเนาะ โอ้ใบลงราง
จังว่าโอ้ย
สิได้มาสั่นบ่พอ
โอ้ยมันถือโยมันบ่ได้เฮ็ดจังไดเนาะ
<laughs> ซื้อเกี่ยวอะไรเอาวันนี้แก่ตัวใหม่เนาะพอเนาะ เอาเลขสิบสามฝันมาจากไหนทำไมเลขสิบสามเนี่ย
เนี่ยฝันในท้ายรถเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ฝันว่าได้ขี่รถเพิ่นเลย
ครับ
รถเพิ่นเป็นสามสิบเอ็ดเด้แต่หังอยู่ในนี่มันมา
ขึ้นมาหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
อ่ะกลับเป็นหยังให้กลับเอาเพราะว่าเลขตัวเดียวกันหนึ่งสามสามหนึ่งให้กลับเอาทุกตัวให้กลับเอาด้วยครับเด้อเพื่อจะบ่เป็นการเสียเที่ยวนะครับอ่ะพอโหเพิ่นให้แค่นี้นะครับแนวทางบนเด่นหกนะครับสายวิ่งสายหลุดวิ่งได้เลยนะครับเลขหกนะครับจะมีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เลขความฝัน
กลับเอา เออบอก เออ
ให้ตัวหนึ่งหนึ่งสาม เลขหนึ่งสามมากับความฝันพอโหบอกนะครับ สำหรับแนวทางล่างนะครับ จะมีห้าสามห้าสี่ห้าหกนะครับ ได้เพิ่นแคปหน้าจอแล้วพอเนาะอ่ะแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มีแค่นี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าให้วงกลมให้วงกลมจะได้พอ
วงตัวนี้
หกสี่
อืม
เด็กความฝันบ่วงบ่พอ
กับคนพันนั่นแหละ
อ่ะกับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับให้กลับไปกลับด้วยครับเด้อแต่ว่าทะเบียนรถนั้นเป็นสามหนึ่งแต่ว่าพอมาเข้าในเลขสูตรเป็นเป็นหนึ่งสามนะครับกับพอดีมันตรงกันนะครับ
ไปครับ
เอาแนวทางล่างนะพ่อให้วงกลมตัวใดห้าสามห้าสี่ห้าหก
สองตัวนี้
โอ้ห้าสามกับห้าสี่อ๋อเป็นตัวเน้นนะครับ ตัวฟันธงนะครับ ของคุณพ่อโหเอาชัดเจนบาทนี้
สามตัวท่านไหนไป
โอ้
สามตัว
ลักลอยตัวใดใส่ครับพ่อ
เอาหา
เอาหาใส่เลยบ่
หาหกสี่
ห้าหกสี่ เอาสำหรับแนวทางสามตัวนะครับอย่าเก็บเขียนเพิ่มให้ด้วยครับเด้อแนวทางบน ห้า หกสี่เม็ดเดียว ห้าหกสี่เม็ดเดียวนะครับ เอาไว้พิจารณาไว้นะพอเนาะเพื่อโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สำหรับไอ้ ผู้ใดนะครับที่โชคดีมีโชคลาภนะครับ แต่เคยเขียนลงนะครับคอยทักทายมาด้วยครับเดี๋ยวทักทายแอดมินมานะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาเลขที่บัญชีของคุณพ่อโหให้นะครับผู้ใดโชคดีอยากร่วมทำบุญกับคุณพ่อโหนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นทักมาอยู่ถ้าเลขพ่อโหเขาจะโอนเงินไปทำบุญกับพ่อโหนะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมนะครับโชคดีก็ คอยทักทายแอดมินมาด้วยครับเดี๋ยวเพราะว่าเลขที่บัญชีผมจดไว้อีกเล่มนึงบัดนี้ผมบ่ได้มานำนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเลขที่บัญชีของพ่อโหให้ด้วยครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทุกคนด้วยครับเด้อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ โค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
เออ
ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วผมมีตัวอื่นอีกแล้วแมันบ่
บ่บ่
ฝันก็บ่ฝันแม่นบ่บัดนี้เอาตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
บ่
ครับ อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับคุณสวรักษ์นะครับนี่ก็ มอบให้คุณพ่อโหนะครับสองเหล่มนะครับเด้อแบ่งให้พ่อโหใส่นะครับ ขอบคุณสายบุญนะครับที่ร่วมทำบุญ ฝากหนังสือมาให้กับทางแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับแอดมินก็มาแบ่งให้คุณพ่อโหสองเหล่มกับคุณพ่อใช่สองเหล่มนะครับสมมติก็งามๆนะครับ สมมติคนส่งมาให้งามๆนะครับ
โชคดีวัน
ครับขอให้โชคดีด้วยครับเด้อคุณสวรักษ์นะครับ คุณสวรักษ์บุตรดานะครับส่งมาจากเอกชัยซอยห้านะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อแอดมินก็รับเลยเด้อของฝากนะครับอีกกล่องหนึงก็จะไปให้คู่บาวัดถ้ำพี่ลอกนะครับจะยกกล่องให้เพิ่นเลยเด้อครับเด้อส่วนที่เหลือก็จะไปให้เกียรติตังคนผู้ไทยน้ำพร้อมนะครับไปเขียนตัวเลขให้นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณสวรักษ์บุตรดานะครับซื้อกับม้วนมวลสวรักษ์ แต่แต่คนงามเนาะพอเนาะจิตใจเพิ่นก็งามก็สิงามคือจิตใจเพิ่นนะครับ อ่ะขอโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อคุณบุตรดานะครับ อ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อโหนะครับจะมีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หนึ่งสามสำหรับแนวทางบนนะครับสายรูดสายวิ่งนะครับวิ่งได้เลยหกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสามตัวห้าหกสี่เม็ดเดียวนะครับ สำหรับแนวทางล่างนะครับคุณพ่อโหให้วิ่งรูดห้านะครับจะมีห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก วงกลมมาให้คือห้าสามกับห้าสี่พิจารณาไว้ด้วยครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทุกคนนะครับ โชคโชคมันมาเด้อครับเด้อสวัสดีครับ